เสื้อ
สตาร์ตอนแรกสตาร์เจอหนอนเป็นไงคะ เนี่ย หยิบหยิบให้คุณพ่อดูเลย
ไม่
เอาไหมแม่
หึ
แม่
ถือ
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ไอ้หนอ
อ่ะน้องสตาร์อันนี้อะไร
หนอ
เปิดไหมเปิดหนอนให้คุณพ่อดูไหมนี่พ่อพ่อมาดูหนอนกัน
หอย หนอ
เนี่ยสตาร์เขามาเด็ดดอกไม้อุ้ยดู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 ทำรูไว้นะมันแอบออกได้นะ
นั่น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 
นี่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 อ๋อแอบออกแล้วแอบออกแล้วดูดูดูเปิดไหมเปิดฝาไหม
เปิดไม่ไม่กุ้งหอยไม่ไม่กุ้งหอย
โอ้โอ้โอ้
ไม่ไม่กุ้งหอยเก็บเก็บ
โอ้ย โอ้ยเยอะไหม เก็บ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 พี่สายไว้เก็บ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้กลัว
ไม่ไม่
ไม่ไม่
ไม่
สตาร์ เอ้ย ห้า
เก็บเก็บ
ห้าตัว
ปิดไฟ
อืม
อุ้ย
นะ
อุ้ยนี่มันในตรงข้างในนี่มัน
เยอะมากเลย
หนอหนอ
นี่กินกินดูดู
เบ
ตอนแรกมันอยู่บนต้นไม้ดอกอะไรไม่รู้น่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันตอนที่
สตาร์เขาไปเจอ
ตอนที่เขากลายเป็นผีเสื้อ
สตาร์ตอนแรกสตาร์เจอหนอนเป็นไงคะ เนี่ย หยิบหยิบให้คุณพ่อดูเลย
ไม่
เอาไหมแม่ แม่
อุ้ย
อุ้ย
ไม่ได้
ฮะ
เรารอตอนเขาเป็น
แต่ที่ไม่จับหนอนเนี่ยก็เพราะว่าหนอนเนี่ยมันมากินต้นไม้ที่หน้าบ้านนี่
นี่อึเต็มเลยนี่
นี่
เนี่ยอืดเต็มเลยอ่ะอืดหนอนเต็มเลยอ่ะ
นี่อะไรกินอื้อเต็มไปพื้นเลยเนี่ย
โอ้ยดำดำอ่ะ
อือหือ
อู้ อู้ อู้
โอ้ย อื้อเต็มพื้น
เอา ใส่ฟ้ารถนะ
ทุกคน
อย่าออกนะ
นู่นน่ะก่อน
นี่แล้วตอนแรกที่หนูเจอหนอนน่ะหนูเจอหนอนตรงไหนหนูเจอหนอนตรงไหน
ตรงนี้
อ่าเจอเสร็จแล้วทำไง
สองจ๋า
ร้องจากไหนตกใจไงก่อน
น้องจาก
เก็บจ๋า เก็บ
ร้องอย่างเงี้ยเหรอ
เก็บตาเป็นฟ้านะ
ปิดฝา
ปิดฝาเลยอ่ะปิดให้หน่อยปิดให้หน่อยโอ้โน
No.
ปิดให้หน่อยได้
เดี๋ยวเราจะมาดูกันตอนที่เขากลายเป็นผี
นี่ เออเดี๋ยวเขาจะกลายเป็นผีเสื้อ
จะเก็บไว้เหรอ
พี่
เก็บไว้ไหม
ใส่นี
สตาร์รูปนี้รูปหัวมันนี้รูปหัวมันสิ
่ ปิดก่อน
รถชนไอ้วัน
เฮ้ย
สตาร์กล้าจับปะกล้า
ไปก็จับ
ไม่กล้าจับ
นี่นิ่มนิ่มนี่นิ่มตัวนิ่ม
นั้นจะจับ
อ่ะอ่ะอ่ะนิ่มนิ่ม โอ้ยแกเยะ
ตรงก้นมันมันเป็นอะไร
ไหนพ่อลองจับดิ พ่อจับให้เขาดูดิ
เนี่ย
นี่นี่น้องตาจับพ่อจับแต่ถืออย่าไปหลอกในรถชนเขา
นี่
รถมาสิอ่ะตาจับเดี๋ยวรถชนเขานะ
ตัวนุ่มไหม
ชุด
รถชนเขาไปแล้วไปแล้วอีกวันไปแล้ว
นุ่มไหมนุ่มไหม
รถมารถมา
น่าจะเหมือน
อย่าอย่าออกไปอย่าออกไปอย่าออกไปค่ะ
อย่าออกไปเอา
เหมือนเยลลี่ไหม
อ่ะสตาจับสตารูปสตารูป
เหมือนเยลลี่ไหม
พ่อ
อุ้ย
มันไม่โหดแล้วล่ะสตาก้า
แต่ที่พ่อเคยเห็นนะถ้าเกิดว่าเขาเป็นผีเสื้อแล้วจะเป็นผีเสื้อตัวอ่อนดำ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเขากัดกันเขากัดกัน
ไหนเขากัด
เอ้า
นี่นี่นี่เขากัดเอาไปกินไม่ใช่เขาคิดว่าเพื่อนเป็นใบไม้หรือเปล่า
กันนะ
นี่ดิเขาทะเลาะกัน
อืม
เราปล่อยไปไหมตัวหนึ่งเอาไหม เหลือไว้ตัวหนึ่งเอาไหมแม่
น่ะ
คิเมโจได
ช่วยนะสตาร์มานี้ค่ะ
นี่เมนเจอ
ปิดแล้วค่ะปิดแล้วค่ะ ปิดแล้วค่ะปิดแล้วค่ะปิดแล้วนะ
ไหนลองจับ
มันมันมันดีเลย
อ่ะสตาร์จับทีนึงแล้วแม่จะปิดแล้ว
ติดตัวตัวตัว
อ่ะพ่อจับให้น้องดู นี่พี่มาจับแล้วอ่า
อุ้ยนิ่มนิ่ม
น้องตามบ้าง
ตัวนี้ปล่อยเลย
นิ่มเหมือน
ติดตัว
เป็นไง
นิ่ม
เออปิดแล้วนะ
แป๊บนึง
เด็กกล้าๆกลัวๆปิดแล้วปิดแล้วนะอื้อออกมาแล้ว
อุ้ยเอออุ้ยเออ
อื้อออกมาแล้วปิดดีกว่าเยอะเยอะปิดแล้วนะไอ้เขาอยู่ในนี้ก่อนอ่ะ
มันมันมีอือด้วย
ปิดแล้ว มันอื้อมาแล้วพี่สายน้องปิดแล้ว
เอาไปไหน
อ่ะถือถือไว้ถือไว้หน่อยถือไว้หน่อย
มันพูด
ถือเถอะ เจ็บจับได้จับกล่องได้กล่องไม่เป็นไร
มัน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 อื้อมา
เอามันอื้อมาเขาบอกหน่อยอื้อยังไงมันอื้อยังไง
มันอื้อพูด
โอ้มันอื้อปุ๊ดเลย เดี๋ยว พรุ่งนี้มาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อ
เฮ้ย
เขาว่ายังไม่เกิดหรอกมันจะเป็นอาทิตย์อ่ะ
โอ้งั้นมั้งแค่นี้แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ
ใช่ โอเค
เดี๋ยวจะเอาเขาไปปล่อย
เพราะว่านั้นเราปล่อยดีกว่า
เดี๋ยวเอาเขาไปปล่อยดีกว่า ไปแล้วเด็กๆไปแล้ว
บ๊ายบายสวัสดีครับ